สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัว TB-388 นะครับ ซึ่งเป็น Timer Switch นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดของ Timer Switch นะครับ นี่สภาพกล่องครับ ตัวนี้จะมีแบตแถมมาให้ในตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน นี่ครับ ตัวแบตที่เขาแถมมาให้นะครับ ใช้ได้ประมาณ 300 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ นี่ก็จะเป็นตัว timer นะครับ พร้อมกับคู่มือ ใคร ที่ ซื้อไปก็อ่านตามคู่มือได้นะครับ แต่คลิปนี้เราจะทำแบบวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่าย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัว timer จะมี ฝาปิดมาให้อย่างดีเลยนะครับ โอเคครับ นี่คือตัวหน้าปัดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องต่อสายนะครับ ก็เป็น Input กับ Output นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 220 นะครับ ซึ่งเราจะมีทั้ง 220 แล้วก็ 12 โวลต์นะครับ AC DC ตัว 12 โวลต์ใช้ได้ทั้ง AC และ DC นะครับ หน้าปัดด้านในจะเป็นตัวนาทีนะครับนะ1ถึง12 เนี่ยคือเหมือนเข็มนาฬิกาเลย เรามีทั้งเข็มยาวเข็มสั้น ด้านนอกจะเป็นตัวชั่วโมงทั้งหมด 24 ชั่วโมงเลยครับ หมายความว่าถ้าเราหมุนมาที่เลขใดเลขหนึ่งเนี่ย ข้างในเนี่ยจะหมุนครบ1รอบพอดี เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันเป็น6โมงนะครับ6โมงปุ๊บพอเราปรับให้เป็น6โมงกับเลข12เนี่ยมันก็คือ6โมงตรงนะครับ โอเคครับ วิธีการใช้งานก็คือมันจะแบ่งเป็น quarter ครับ quarter ละ15 นาทีนะครับ ใน1ชั่วโมงจะมี4 quarter นะครับ เวลาเรางัดก้านออกมา1ก้านเนี่ยครับของตัว timer เนี่ยก็คือเราจะสั่งงานให้มันเปิด ทำงานในช่วง15 นาทีนั้น นะฮะอย่างอันนี้ผมเปิดไว้ที่8 8 8 เท่ากับว่ามันจะกลายเป็น 8.00 ถึง 8:15 นะครับ 15 นาทีเปิด 15 นาทีปิด อันที่ก้านลงมาคือปิดนะก็จะปิดช่วง 8:15 ถึง 8:30 อย่างนี้เข้าใจใช่ไหมครับ โอเคครับ ผมจะสลับทุกๆ 15 นาทีไว้นะครับ จะเอาไว้ทดลองให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไง โอเคครับ แบบนี้นะครับ
อืม
จะตั้งยังไงก็ได้นะครับ จะตั้งเป็น
หมายถึงว่าเวลาสั่งแต่ละที
ชั่วโมงหนึ่งเลยก็ได้ครับดึงขึ้นมา 4 ก้านเนี่ยก็จะเป็น1ชั่วโมงพอดีใช่ไหมครับ
สั่งแต่ละออเดอร์อะไร
โอเคที่ผมมาดูให้ดูตรงที่ใส่แบตนิดนึง นะฮะเราสามารถดึงแบตที่เขาให้มาเนี่ย แถมให้มาเนี่ยใส่ไปได้เลยนะครับ
อืม
ถ้าเราใช้ครบแล้วจนถ่านหมดเนี่ยเราก็ไปซื้อถ่านแบบเดียวกันนะครับ ขนาดเดียวกันมาใส่ได้ นะครับ ตัวสวิตช์ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น on off
ใช่คือเราอะไม่ค่อยเรื่องมากค่ะเวลาสั่งของเราจะเจอก็เรื่องมากแต่ถ้าเกิด
auto นะครับเวลาเราตั้งเราก็ตั้งเป็น auto เพื่อ ให้เปิดทำงานตาม
ไม่มีเหตุอะไรหรือว่า
ตัว timer นี้นะครับ
ไม่มี
หรือว่าถ้าเป็น on เนี่ยก็คือ
ใครทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสั่งของอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องมากแบบถ้าของไม่มาหรืออะไรที่เราไม่ค่อยตาม
จะเปิดทำงานทันทีแม้กระทั่ง timer จะไม่ทำงานก็แล้วแต่
อ่าแต่วันนี้เนี่ยเหมือนพี่มาดูคือสินค้าเนี่ยมันถูกแต่เวลาเรามาบวกค่าขนส่งทั้งไทยและจีนเข้าด้วยกันปุ๊บมันกลายเป็น
เผื่อเราต้องการใช้งานฉุกเฉินนะครับ หรือถ้าเป็น off เนี่ยก็คือจะปิดงานไปเลยปิดการใช้งานไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองต่อสายให้ดูเลยนะครับ
เขาเรียกว่าอะไร โอเวอร์มากเลยใช่
ต่อสาย input นะครับ
แพงมาก แล้วตอนยิ่งเป็นพวกครีมอุปกรณ์หนักๆเนี่ยโอ้โหพี่มาเช็คดูแบบ
เวลาต่อก็สำรวจสายให้ดีนะครับว่าเราต่อแน่นหรือเปล่า
มันเป็นค่าขนส่งเท่ากับว่ามันต้องบวกต้นทุนไปอีกประมาณ4
ถ้าเป็นไฟ 220โวลต์ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ถึง70% เลยนะ อืมมันเลยแบบ
อาจจะเกิดอันตรายได้
สูงมาก
ตัวที่ผมทดลองให้ดูนี้ก็เป็นตัว 220 ครับ อันนี้ผมจะต่อเป็น แรมธรรมดานะครับ เป็นโหลด
คือไม่ใช่ไม่ใช่ ปกติเนี่ยมันจะขึ้นโชว์ให้ใช่ไหมว่าค่าขนส่งต่อลังเท่าไหร่เหมือนกับเมื่อก่อนอยู่790อย่างเงี้ยพอเรามาดูอีกทีมันเป็น1,100อย่างเงี้ย มันขึ้นเยอะนะ มันคืออย่างนี้พี่เนี่ยไม่สามารถแจ้งได้ทุกออเดอร์เข้าใจใช่ไหมเพราะว่าพี่สั่งเยอะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า
ฉะนั้นพี่ก็จะไว้ใจบริษัทที่พี่สั่ง
เราจะมาทดสอบดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ว่าโอเคแหละคุณจะไม่ปรับของเราเพราะเราสั่งว่าเยอะ
นะครับ ตอนนี้ไฟ power ติดแปลว่า timer ทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาไปนะครับ
พี่ไม่ได้มีเวลามานั่งดูทุกลัง ว่า
ให้ถึงเวลาที่ตั้งไว้เมื่อกี้นี่ครับ
เอ้ยกล่องนี้เพราะว่าวันคือสั่งเยอะไง
พอถึงเวลา timer สั่งงานปุ๊บโหลดเราก็จะติด
สั่งเยอะพี่ก็มานั่ง คือให้มันมาทุกรอบทุกรอบทุกรอบพี่ไม่สามารถเอารอบเนี้ย
นะครับ พอถึงเลข 3 เนี่ยมันครบ 15 นาทีมันก็จะต้องปิดถูกไหมครับ
ไปเทียบรอบนู้นเอารอบนี้ไปเทียบรอบนู้น แต่เวลาเรามาเช็คเจอปุ๊บเนี่ย
เนี่ยดูนะครับ เนี่ยครับปิดละ
มันคือความรู้สึกล้วนๆเลยถ้าเรามาเจอปุ๊บใช่ไหมเหมือนกับเวลาพี่ตามของหายอย่างเงี้ย
แล้วผมตั้งสลับไว้นะครับ มันก็สลับเปิดปิดเปิดปิดทุก 15 นาทีนะครับ
เอ้ยทำไมถึงเอาไปค้างไว้ทั้งที่เราก็จ่ายตังค์ไปทั้งที่น้องก็บอกนะว่าพอเข้าไปรับไม่ได้
โอเคครับนี่คือการใช้งาน TB-388 เบื้องต้นนะครับ หากสงสัยอะไรติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เออ คือพี่ก็จะแจ้งเด็กเขาไปเอาอะไรอย่างเงี้ยคือประมาณนี้แต่ให้พี่มาเช็คว่าลังนี้เหมือนน้องแจ้งพี่ถามไปว่าลังไหนรับไม่